คนยิงลูกไว้เป็นหลักฐาน
เรียกเก่งมาเร็ว
มามา
เออ เก่งมามา อ่ะเรียกใหม่
ไม่
เรียกพ่อใหม่เร็ว
ไม่
พ่อเก่งมามา
ไม่
ไม่หรอ ไม่เรียกหรอ เอาถ้าไม่เรียกพ่อก็ไม่มานะ น้องเรียกพ่อเร็ว พ่อเก่ง
เย้
อืม
จริง
อืม
พ่อ
ครับ
พ่อ
มามา
พ่อ
ครับ
พ่อ
พ่อเก่งมาเร็ว
ตำรวจ
กวักมือเรียกด้วย พ่อเก่งมามา
มามา
ครับ
พ่อ
อ่า
พ่อ
รู้สาเหตุ อาสาคนนั้นก็วิ่งตามไปด้วย
อืม
ในขณะนั้นก็มีชุดตรวจอีกคนหนึ่งตะโกนออกมาจากในบ้าน บอกพบแล้ว แล้วขึ้น
ฮะ
ปั๊มปั๊ม
ติดต่อกันอีกสองนัด ตัวน้อง
ไหน
ปั๊ม
ชายกับแม่
ไหนเรียกอ้าวพ่อมาแล้ว <laughs> พ่อได้ยินเสียงน้องไหมเออ
วิ่งออกไปดู พบว่า ปิยะ นอนตายแล้วฮะ
ใครเรียกอะใครเรียกอะ
อยู่ห่างจากตัวบ้านแค่หนึ่งร้อยเมตร
พ่อ
เขาก็ไปถามอาสาคนนั้น
พ่อ พ่อ
ว่าทำไมต้องยิงกันตาย
วาย
อาสาคนนั้นบอก
พ่อ
ก็เขาวิ่งหนีและพยายามจะแย่งปืน
เกิด
เข้าไหล่ซ้ายทะลุท้องด้านขวา
ไปกัน
แล้วมันจะแย่งปืนแล้วปืนลั่นยังไง
ไปกัน
ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ไม่มีคราบเขม่าวดินปืนในตัวผู้ตายด้วย